สวัสดีครับเจนะ BitcoinMiner นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูราคาเครื่องขุด Bitcoin ใหม่กันนะครับเวลาเครื่องขุด Bitcoin เราจะอัปเดตทุกๆสัปดาห์นะฮะสัปดาห์ละ 1-2 หนนะครับ คือจริงๆราคามันเปลี่ยนทุกวันแหละนะครับ ถ้าเกิดใครถามมาแล้วไม่ตรงกับตารางนะก็ขออภัยนะครับ เพราะว่าบางทีก็มีคนขายถูกลง บางคนก็มีคนขายแพงขึ้นนะฮะเราเป็น ตัวแทนนะฮะเรา จะต้นทางมายังไงเราก็ต้องไปราคาตามนั้นนะครับต้องขออภัยนะ วันนี้เรามาดูกันเลยดีกว่านะว่าราคาเครื่องขุด Bitcoin เครื่องขุด Dogecoin Litecoin คริปโตต่างๆ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาดูเริ่มต้นจากเครื่องรุ่นใหม่ล่าสุดก่อนนะครับ เป็น เครื่องนะครับ KS3 นะครับ ใหม่ล่าสุดตอนนี้ก็คือ KS3 นะ ราคาบอกเลยว่าแรงมากนะฮะ ให้ดูก่อนนะครับ จะไม่พูดแล้วกันนะครับ กลับไปเครื่องยอดนิฮิตก่อนแล้วกันนะครับ ในคนที่คนซื้อเยอะตอนนี้นะ L7 นะครับ L7 นะครับ ตัว 9,500 mH นะ 9,500 mH 240,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายได้กันนะฮะว่าตอนนี้ L7 รายได้เท่าไหร่นะ เราก็จะใช้อ้างอิงจากเว็บ Asics Value หรือว่าจริงเป็น What to Mine หรือเว็บอื่นๆก็ได้นะครับ มีหลายเว็บนะฮะ 9,500 mH นะครับ K3 มีรายได้อย่างแรงนะครับ รายได้ 700 ดอลลาร์นะครับ 700 ดอลลาร์ก็ปรับขยับตัวขึ้นมาหน่อยนะ อยู่ที่ 24,700 ต่อเดือนนะครับ ค่าไฟอยู่ประมาณเกือบหมื่นนะ เหลือ 15,000 นะ 15.7 เดือนคืนทุน ไม่หักไฟ 9.7 เดือน โรงไฟฟ้า 14.4 เดือน 9,300 mH นะฮะ อยู่ที่ 199,000 นะครับ รายได้ 24,000 หักค่าไฟเหลือ 15,000 นะ 13.3 เดือนคืนทุน ไม่หักไฟก็ 8.2 เดือน โรงไฟฟ้า 12.3 เดือน อันนี้ก็น่าสนใจมากนะ ราคามากำลังดีนะครับ ต่อมานะครับ เป็น 9050 นะครับ อันนี้พร้อมส่งนะ199,000 นะครับ รายได้ 23,000 นะครับ หักค่าไฟแล้วเหลือ 14,500 นะครับ คืนทุน 13.8 เดือน ไม่หักไฟ 8.5 เดือน โรงไฟฟ้า 12.7 เดือนนะ ตัวนี้ Pre-order เหลือ 169,000 นะครับ ถูกลงมากๆนะครับ ทำให้คืนทุนเหลือ 17.7 เดือน ไม่หักไฟนะครับ 7.2 เดือนนะครับ แล้วก็โรงไฟฟ้า 10.8 เดือนเท่านั้นนะ ก็มีคืนทุนภายใน 1 ปีนะ ได้เห็นกันบ้างแล้วนะครับ ตัว L7 นะ แล้วก็ L1 นะครับ ตอนนี้พร้อมส่งเนี่ย เครื่องสุดท้ายแล้วนะฮะ ราคา 75,000 นะครับ รายได้ 12,000 นะหักค่าไฟ 10,000 เหลือ 1,800 นะ 39 เดือนคืนทุน ไม่หักไฟ 5.9 เดือนนะครับ ตัวนี้นะโรงไฟฟ้า 22.22 เดือนนะประมาณ 22 เดือนนะฮะ แล้วก็ LT5 นะครับ 39,000 นะฮะตัวนี้พร้อมส่งเหมือนกันนะครับ รายได้ 4,200 นะครับ ยังไม่คุ้มค่าไฟแต่ไม่หักไฟคือ 9.3 เดือนคืนทุนนะครับ ก็เป็นอีกเครื่องหนึ่งที่ขุด LTC นะฮะและ Dogecoin นะครับ ที่แรงอยู่เหมือนกันนะ drop ลงมานะครับก็เป็น L3 นะครับ รุ่นที่มันเคยฮิตมาก่อนนะ แต่ตอนนี้ก็ไม่คุ้มค่าไฟแต่ว่าราคาก็ค่อนข้างดีนะครับ ราคานะครับมือ 2 อยู่ที่ 6,900 นะครับ 6,900 ตัวหลุด QC 6,900 เหมือนกันนะฮะแล้วก็ตัวเปลี่ยนอะไหล่ใหม่บางส่วนนะฮะ 8,900 นะครับ รายได้ 1,300 นะครับ ค่าไฟ 2,300 การคืนทุนไม่หักไฟ 5-6 เดือนนะครับ Mini Doge นะครับ รุ่นยอดนิยมนะของใหม่ พร้อมส่ง 19,000 มือไม่ใช่มือ 2 Mini Doge 2นะครับ 25,900 นะMini Doge 2รายได้ 1,100 นะครับ ค่าไฟ 1,100 พอค่าไฟนะครับ 20 กว่าเดือนคืนทุนแบบไม่หักไฟ นะฮะ แล้วก็Mini Doge 1นะครับ รายได้ 480 นะครับ ค่าไฟ 600 ไม่คุ้มค่าไฟแต่พอไม่หักไฟ 24 เดือนคืนทุนนะ โอเคนะครับ นี่ก็คือเครื่องขุด Litecoin Dogecoin นะครับ ต่อมาเป็นเครื่องขุด Bitcoin นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดแรงมากๆนะครับ 257 TH นะครับ ปรับราคามาอยู่ที่ 275,000 นะครับ ตัวนี้ hydro เสียงเงียบนะครับ แล้วก็คือกินไฟเยอะ <laughs> เสียงเงียบนะครับ แต่กินไฟเยอะนะฮะ เป็นชุดน้ำนะครับ รายได้นะครับ 20,000อ๋อเดี๋ยวรายได้ขอปรับนิดนึง เดี๋ยวเราไปดูรายได้เครื่องขุด Bitcoin กันนะครับ รายได้เครื่องขุด Bitcoin ตอนนี้นะครับ ถ้าเราดูจาก ASIC Value นะครับ ตัว 140 TH นะ อยู่ที่ 310 ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับ 310ราคาตกลงมาหน่อยนะฮะ ก็ 10 77 จุด ตอนนี้นะครับ รายได้ตัวของเครื่องขุด Bitcoin 257 TH นะครับ อยู่เครื่องละรายได้อยู่ 20,000 ต่อเดือนนะครับ ค่าไฟ 16,000 เหลือ 4,000 นะครับ 69 เดือนคืนทุน ไม่หักไฟ 13.8 เดือน นะครับ แล้วก็ ตัวของ Hydro 198 TH นะครับ อยู่ที่ 159,000 นะครับ รายได้ 15,000 หักค่าไฟพอค่าไฟนะครับ และไม่หักค่าไฟ 10 เดือนคืนทุนนะ โรงไฟฟ้า 96 เดือนนะ แล้วก็ 177 TH นะครับ 145,000 รายได้ 13,000 นะหักค่าไฟก็ยังไม่คุ้มค่าไฟพอๆกัน ไม่หักไฟ 10 เดือนคืนทุนโรงไฟฟ้า 113 เดือนนะครับ ต่อมานะครับเป็น XP ธรรมดานะครับ ราคานะครับปรับลงมานะครับ 141 TH นะครับ 129,000 นะครับ รายได้ 10,900 ค่าไฟ 9,500 เหลือ 1,400 นะครับ 91 เดือน ไม่หักไฟก็ 11.8 เดือน โรงไฟฟ้า 46 เดือนนะครับ พร้อมส่งก็จะ120,000 150,000นะฮะ ต่อมานะครับเป็นตัวที่ปรับราคาลงมานะครับ แล้วก็มีโหมดประหยัดพลังงานด้วยนะฮะตัวนี้ตัว S19J Pro Plus 120 TH นะครับ ตัวนี้ราคา 65,000 นะครับ ตัวนี้ รายได้ 9,300 ก็พอๆค่าไฟนะ ไม่หักไฟคือ 7 เดือนคืนทุนนะครับ โรงไฟฟ้า 100 เดือนนะครับ ส่วน 120 TH ปรับโหมดประหยัดพลังงานเหลือ 94 TH นะครับ กินไฟ 2,150 วัตต์ ตัวนี้เกิดจากการ test จริง ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะฮะ แล้วก็ ตัวนี้ราคา 65,000 รายได้ 7,200 ค่าไฟ 6,300 หักค่าไฟเหลือ 1,000 นะครับ 65 เดือนคืนทุน ไม่หักไฟ 8.9 เดือน ถ้าเกิดหมดประหยัดพลังงาน 34 เดือนคืนทุน แล้วก็ตัวต่อไปนะฮะเป็น 117 TH นะฮะเหลือ 62,000 นะครับ ราคาดีมากๆนะ ตัวนี้ยังไม่เคยลองเปิดโหมดประหยัดพลังงานนะครับ เดี๋ยวต้องลองเช็คอีกทีหนึ่งแล้วได้ 9,000 นะครับ ค่าไฟ 11,000 ไม่คุ้มค่าไฟนะ ไม่หักไฟ 6.8 เดือน แล้วก็ไฟโรงไฟฟ้า 160 เดือนนะ ต่อมานะครับเป็น S19 Pro 110 TH ตัวนี้ขอข้ามไปแล้วกันนะฮะ ราคา 89,000 นะรายได้ 8,500 ไม่คุ้มค่าไฟนะ แต่ถ้าเกิดไม่หักไฟก็ 10 กว่าเดือนนะฮะ มาที่รุ่นยอดนี้ฮิตกันดีกว่านะ เป็น 104 TH นะครับ S19J Pro 104 TH รุ่นยอดฮิตนะครับ โหมดปกตินะครับ ราคา 69,000 นะฮะ Pre-order 62,000 นะครับ รายได้ 8,070 นะครับ ไม่คุ้มค่าไฟ แต่ไม่หักไฟคือ 7.7 เดือน แบบไฟโรงไฟฟ้า 200 กว่าเดือนนะครับ ต่อมานะครับเป็น S19J Pro 100 TH นะฮะ 58,000 นะครับ รายได้ 7,700 นะ อ๋อ เดี๋ยวหมดประหยัดพลังงานก่อนของ 104 TH นะครับ รายได้ 6,500 นะครับ ค่าไฟ 5,700 เหลือ 877 เดือนคืนทุน แบบโรงไฟฟ้า 38 เดือนนะครับ ตัว 100 TH นะครับ 58,000 นะครับ 58,000 รายได้ 7,700 นะครับ ไม่คุ้มค่าไฟแต่ไม่หักไฟก็ 7.5 เดือนโรงไฟฟ้า 280 เดือน 96 TH นะฮะ 54,000 นะครับ รายได้ 7,400 นะครับ ไม่คุ้มค่าไฟแต่ไม่หักไฟ 7.2 เดือน แล้วก็โรงไฟฟ้า 368 เดือนนะ ต่อมาเป็นรุ่นที่ถูกที่สุดในยุคนี้เลยนะของ Bitmain นะครับ เป็น S19 90 TH นะครับ กินไฟ 3,000 วัตต์นะครับ ราคา 35,000 นะครับ ตัวของการใช้รายได้นะครับ 7,000 นะครับ ค่าไฟ 8,000 ไม่คุ้มค่าไฟนะแต่ถ้าเกิดไม่หักไฟก็ 5 เดือนโรงไฟฟ้าก็ยังไม่คุ้มนะตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีคนถามมาว่ามีโหมดประหยัดพลังงานไหม ยังไม่มีนะครับ ต้องลงเฟิร์มแวร์ใหม่อาจจะมีนะฮะ ต้องลองดูนะครับ ตัวที่มีโหมดประหยัดพลังงานให้มันจะเสถียรกว่าการไปลงเฟิร์มแวร์ประหยัดพลังงานเองนะฮะ ประมาณนี้ ตัวนี้นะฮะ มารุ่นอื่นของแบรนด์อื่นบ้างนะฮะ เบื่อ Bitmain แล้วนะครับ มา M50 นะครับ จาก Whatsminer นะครับ 120 TH ตัวนี้ก็พอๆกับ S19 J Pro เลยนะฮะ ราคา 75,000 นะครับ รายได้ 9,300 ไม่คุ้มค่าไฟ แต่ไม่หักไฟก็ 8 เดือน โรงไฟฟ้า 100 เดือนนะ ต่อมานะครับเป็น M30S บวกบวกนะครับ 106 TH นะครับ 58,000 นะครับ รายได้ 8,200 นะฮะ ไม่คุ้มค่าไฟ ไม่หักไฟ 7 เดือน ตัว 104 นะครับ รายได้ราคา 56,000 นะครับ รายได้ 8,000 นะครับ ไม่คุ้มค่าไฟ ไม่หักไฟ 6.9 เดือนนะ M30S นะครับ 68 TH 50,000 นะฮะ รายได้ 6,600 ยังไม่คุ้มค่าไฟ ไม่หักไฟ 7.5 เดือนนะ แล้วก็ M31S นะฮะ 78 TH นะครับ 48,000 นะครับ รายได้ 6,000 ไม่คุ้มค่าไฟ ไม่หักไฟ 7.9 เดือน แล้วก็120 M21 58 TH วันนี้รุ่นกินไฟน้อยสุดแล้วนะครับอ้าว68 TH ก่อนนะครับ ตัวนี้มีพร้อมส่งนะครับ ตัวนี้ 39,000 นะฮะไม่คุ้มค่าไฟ แต่ไม่หักไฟก็คือ 7.4 เดือนนะ ตัวนี้รู้สึกผมจะทำราคาลงมาได้อยู่ที่ 29,000 30,000 นะครับ ตัวละ 30,000 นะ M20 68 TH ตัวละ 30,000 นะรายได้ 5,000 นะครับ ไม่หักไฟก็ 5.7 เดือนนะครับ หักไฟก็ยังไม่คุ้มนะ 58 TH 29,000 นะครับ 4,500 นะ ไม่หักไฟก็ 6.4 เดือน ต่อมานะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับ ที่กำลังมาแรงเหมือนกันนะครับกำลังทำคู่แข่งกับ Bitmain มาเลยนะฮะเป็น รุ่นที่ค่อนข้างจะ ทำวัสดุของตัวเครื่องได้ดีนะครับ แต่ power อาจจะ drop ลงมาหน่อยนะ แต่ power รุ่นใหม่เขาผมรีวิวไปแล้วนะครับ ใหญ่ขึ้นนะครับ ค่อนข้างดีขึ้นนะ ตัว Avalon นะครับของ ตัวนี้คือ 1346 นะครับ 104 TH นะฮะ 61,000 นะครับ รายได้ 8,000 หักไฟไม่คุ้มนะ ถ้าเกิดไม่หักไฟก็ 7.6 เดือนคืนทุน 100 TH นะครับ 57,000 นะครับ รายได้ 7,700 ไม่คุ้มค่าไฟ ไม่หักไฟ 7.3 เดือน 1246 นะครับ 90 TH 46,000 นะครับ รายได้ 7,000 ไม่หักไฟ 6.6 เดือน 1166 Pro นะครับ 75 TH ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่เพิ่งออกนะครับ ก็คือเป็นรุ่นถูกสุดของ Avalon นะครับ ออกมา 24,000 นะฮะเฮ้ยตัวนี้ราคาดีนะผมบอกเลยนะครับ 75 TH นะฮะ ใครสนใจนะฮะ เป็นตัวใหม่ด้วยนะครับ รายได้ 5,800 นะครับ ไม่หักไฟ 4.1 เดือน ถ้าหักไฟก็ยังไม่คุ้มค่าไฟนะ แล้วก็ ตัวของ 1066 Pro นะครับ 55 TH 29,900 นะครับ ตัวนี้ จะได้ 4,000 ตัวนี้น่าจะปรับราคาลง ตัวนี้นะครับ 24,000 เท่ากัน 3 รุ่นเลยนะครับ 55 TH แล้วก็ 60 TH นะครับ รายได้ประมาณ 4,000 กว่านะ ไม่คุ้มค่าไฟ แต่ไม่ไฟก็ประมาณ 5 เดือนนะครับ 5 เดือนกว่าๆนะ แต่ว่าถ้าเกิดได้แรงขุดเยอะสุดก็เป็นตัวนี้นะครับ Avalon 1166 Pro 75 TH นะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็ต่อมานะครับ T17 นะครับ ตัวนี้มีพร้อมส่งนะ 16,900 นะฮะ รายได้ 3,000 ไม่หักไฟ 5.2 เดือนนะครับ เป็นมือ 2 นะ L1 8,000 นะครับ ครับ พร้อมส่งนะไอ L2 พร้อมส่ง 8,500 Pre-order 7,500 นะครับ เหมือนกันกับ T2T นะ รายได้ 2,300 นะครับ ยังไม่คุ้มค่าไฟไม่หักไฟคือ 3 เดือนนะครับ A1 นะครับ7,500 นะครับ รายได้ 1,600 ไม่คุ้มค่าไฟ ไม่หักไฟ 4.6 เดือน S9 นะครับ ราคาประมาณ 4 ถึง 6,000 นะครับ ธรรมดา 4,500 นะ ไม่คุ้มค่าไฟแต่รายได้ 1,100 นะครับ ไม่หักไฟคือ 4.3 เดือน นะ ต่อมานะครับ หมดเครื่องขุดบิตคอยน์แล้วนะครับ ที่เป็นรุ่นยอดฮิตนะครับ เรามาต่อเครื่องอื่นๆที่เป็น Other Coin กันต่อนะครับ ก็คือ Dash Coin นะครับ เหรียญ Dash Coin ราคาปรับลงมาอยู่ที่ 158,000 นะครับ รายได้นะครับ ตัวนี้ รายได้ตัว D9 นะครับ เรามาดูกันว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ ตัวนี้ 107,770 mH นะครับ ก็ยังคุ้มค่าไฟนะ แต่ราคาก็สูงอยู่นะฮะ รายได้ลงมาอยู่ที่ก็ 10,000 นะครับ ค่าไฟ 8,300 นะกำไร 2,000 ไม่หักไฟ 77 เดือนคืนทุน แบบหักไฟก็ แบบหักค่าไฟ 77 เดือน ไม่หักไฟ 15 เดือน โรงไฟฟ้า 49 เดือนนะครับ แล้วก็ D7 นะครับ 99,000 นะครับ รายได้ 6,700 ยังไม่คุ้มค่าไฟ ไม่หักไฟ 14.6 เดือน Z15 เดี๋ยวต่อไปมันจะมี Z15 Pro มานะครับ 840 MK Sol นะครับ แต่ตอนนี้เป็น Z15 ธรรมดา 420 K Sol นะครับ ราคา 66,000 นะครับ รายได้ จะไปดู Z15 ก่อน รายได้ของ Z15 นะครับ จะอยู่ที่ ตอนนี้มี Z15 Pro มาแล้วนะ คือ 840 K Sol นะครับ 2,600 2,560 วัตต์นะครับ ซึ่งผมประหยัดไฟลงนิดหน่อยนะฮะ ก็ ตัวนี้ ก็กลับมาคุ้มค่าไฟนะใน Z15 Pro แต่ไม่ได้คุ้มมากนะครับ แต่เป็นเครื่องที่เสียงเบานะครับ แล้วก็ ค่อนข้างทนนะผมว่า Z15 เนี่ย แล้วก็ดิฟไม่ขึ้นเยอะมากนะครับ รายได้ตอนนี้นะครับ 4,200 นะก็ยังไม่คุ้มค่าไฟไม่หักไฟ 15.6 เดือน แล้วก็มีมือ2นะ มือ2พร้อมส่งนะ 39,000 นะครับ หักค่าไฟไม่คุ้มนะแต่ไม่หักไฟ 9.2 เดือนนะครับ แล้วก็ E9 Pro นะครับ จบ Zcash กับ Dashcoin ไปแล้วนะครับ มา E9 Pro เครื่องขุด ETC แล้วก็ ETHW นะครับ ตัวนี้ก็ราคาปรับลงมาดีมากๆนะฮะ ตัวนี้ราคาปรับเหลือ 99,000 นะครับ ตัว 3,780 mH นะครับ เรามีรีวิว 3,340 mH ไปแล้วนะครับ ลองไปดูย้อนหลังได้นะฮะ แล้วก็ E9 ธรรมดาก็ไปดูได้นะ E9 ธรรมดาปรับลงมาเหลือ 55,000 พร้อมส่งนะครับ E9 Pro นะครับ รายได้เท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกัน E9 Pro ตัวนี้นะครับ 281 ดอลลาร์นะครับ ต่อเดือนนะครับ ราคา 99,000 นะ จะ ทำรายได้อยู่ที่ ประมาณนะครับ เดือนละ 10,000 ต่อเดือนนะครับ ค่าไฟ 6,500 เหลือ 3,500 28 เดือนคืนทุน ไม่หักไฟก็คือ 9.8 เดือนโรงไฟฟ้า 22 เดือนนะครับ ตัว 95,000 2,680 mH นะฮะ รายได้ 9,800 นะหักค่าไฟเหลือ 3,400 นะ 27 เดือนคืนทุน ไม่หักไฟ 9.6 เดือนโรงไฟฟ้า 22 เดือน ตัว 580 mH นะครับ อยู่ที่ 93,000 นะ รายได้ 95,000 ค่าไฟแล้วเหลือ 3,700 นะครับ 24 เดือนคืนทุน ไม่หักไฟ 9.7 โรงไฟฟ้า 20 เดือนนะฮะ ต่อมาเป็นเครื่องพร้อมส่งนะครับ ก็คือเป็น E9 นะครับ 2,340 mH นะครับ 1,920 วัตต์นะและราคา 55,000 นะครับ รายได้ 6,200 นะครับหักค่าไฟแล้วเหลือ 600 รายตัวของหักค่าไฟ 85 เดือนคืนทุน ไม่หักไฟ 8.8 เดือนนะครับ ก็เร็วกว่า E9 ธรรมดานะ พร้อมส่งด้วยนะโรงไฟฟ้า 38 เดือนนะ ตัวนี้ A10 49,000 นะครับ รายได้ 4,000 นะครับ ไม่คุ้มค่าไฟหักไม่หักไฟ 12 เดือน ตัว A10 18,000 นะครับ ไม่คุ้มค่าไฟ รายได้ 1,900 ไม่หักไฟ 9.3 เดือน X4 นะฮะ 65,000 นะครับ รายได้ 2,400 นะครับ ไฟกำไร 1,300 48 เดือน ไม่หักไฟ 26 เดือน แล้วก็โรงไฟฟ้า 43 เดือน แล้วก็ตัวเมื่อกี้เป็น X4Q นะครับ 930 mH อันนี้ X41U นะครับ 520 mH มือ 2 นะ รายได้ 1,300 หักค่าไฟ 600 เหลือ 700 44 เดือนคืนทุน ไม่หักไฟ 23 เดือน แล้วก็โรงไฟฟ้า 40 เดือน V1 1,550 mH นะครับ 49,000 นะรายได้ 4,000 นะครับ หักค่าไฟเหลือ 5 600 นะครับ 76 เดือนคืนทุน ไม่หักไฟ 12 เดือน แล้วก็โรงไฟฟ้า 40 เดือนนะ จบนะครับ เครื่องขุด ETH แล้วก็ ETC แล้วก็ ETHW นะฮะ แต่ ETH ธรรมดาขุดไม่ได้แล้วนะครับ ต่อมานะครับ เป็นเครื่องที่เคยฮิตมาก่อนนะครับ KA3 นะครับ ปรับตัวราคาลงมาเหลือ 320,000 นะครับ รายได้เขาก็อาจจะปรับลงมาด้วยนะครับ ตัวของ KA3 รายได้ตอนนี้อยู่ที่ 440 ดอลลาร์นะครับ ก็จะอยู่ที่ 440 ดอลลาร์นะครับ จะทำให้ราคารายได้ K3 อยู่ที่ 16,000 นะครับ ค่าไฟ 10,000 เหลือ 6,000 49 เดือนคืนทุนไม่หักไฟก็คือ 20 เดือนโรงไฟฟ้า 40 เดือนนะครับ KD Max นะครับ ไม่คุ้มค่าไฟ 72,000 นะฮะ รายได้ 4,000 ไม่หักไฟ 18 เดือน KD Lite 39,000 รายได้ 1,600 ไม่คุ้มค่าไฟ ไม่หักไฟ 24 เดือนนะครับ แล้วก็ KD Box นะครับ รายได้ 500 อันนี้ KD Box 2 นะ 16,000 ราคา 16,900 รายได้ 500 นะครับ ไม่คุ้มค่าไฟ ไม่หักไฟ 34 เดือนนะครับ อันนี้คือเหรียญ KDA นะครับ ที่เคยยอดฮิตนะครับ มันมีดิฟที่สูงขึ้นรายได้ก็ตกลงนะฮะ ต่อมานะครับเป็น HS3 นะฮะ HS3 ราคา 79,000 นะครับ ราคาปรับลงเยอะนะครับ พร้อมส่งด้วยนะตัวนี้นะครับ 79,000 นะครับ พร้อมส่งนะฮะ รายได้ 4,300 นะครับ ค่าไฟ 6,000 นะครับ ไม่คุ้มค่าไฟ ไม่หักไฟ 18 เดือนนะครับ เดี๋ยวเราลืมเช็ครายได้อีกทีหนึ่งนะครับ HS3 ตอนนี้ 120 ดอลลาร์ HS3 ใช่ครับ ประมาณนี้นะฮะ ไม่หักไฟ 18 เดือนคืนทุนนะครับ HS6 นะครับ 50,000 นะ รายได้ 2,000 นะครับ ไม่คุ้มค่าไฟ 24 เดือนคืนทุน ถ้าเกิดไม่หักไฟ HS Box นะครับ 11,900 นะครับ รายได้ 600 ไม่คุ้มค่าไฟ 18.9 เดือนคืนทุน แบบไม่หักไฟ ต่อมานะครับ เป็นเครื่องใหม่ล่าสุดนะครับ ฮอตฮิตติดปากกันนะครับ มาแบบรายได้หลักล้านนะฮะ เป็นไปได้นะ ตัวนี้นะครับ เราเพิ่งอัปเดตไป KS3 นะฮะ ตัวนี้ต้องบอกว่ารายได้อาจจะหาร 10 ลงมานะครับ ผมมองว่าหาร 10 นะกันนะ เพราะว่ามันไม่เวอร์ขนาดนั้นหรอกรายได้นะครับ เพราะว่าเวลาเครื่องลงระบบนะครับ หาร 10 เนี่ยประมาณ 2,000 เครื่องนะครับ 2,000 เครื่องแล้วหาร 10 นะ ถ้ามากกว่านั้นมันก็จะหารเยอะกว่านั้นนะครับ ถ้าเกิดมัน 4,000 เครื่องนะครับ ก็หาร 20 นะพูดง่ายๆ ถ้าเกิดมัน 4,000 เครื่องก็เหลือรายได้เดือนละประมาณ 100,000 ถ้ามัน 5,000 เครื่องก็เหลือรายได้ประมาณสัก 50,000 นะครับ ถ้าเกิดมัน 1,000 เครื่อง ผมตี 2,000 เครื่องก็รายได้หาร 10 ประมาณ 280,000 นะครับ แต่รายได้ตอนนี้นะ KS3 ส่งด่วนนะครับ ราคา 1,880,000 นะครับ 8,300 mH นะครับ 3,188 วัตต์ รายได้ 2.8 ล้านนะตอนนี้หักค่าไฟ 11,000 เหลือ 2.8 ล้านเหมือนเดิม การคืนทุน 1 เดือนนะฮะ ตัวนี้แบบส่งธรรมดา 1,820,000นะครับ ต่างกันยังไงส่งด่วนกับส่งธรรมดา ส่งด่วนคือวันเดียวถึงนะฮะ วันเดียวถึงเคลียร์ด่านก็ไม่นานนะครับ เคลียร์แบบด่วนเหมือนกัน 2-3 วันนะครับ ส่งแบบธรรมดามาก็คือผ่านตม.แบบไม่ด่วนนะ ผ่านแต่ละด่านมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็ช้ากว่านะครับ 1,820,000นะ ตัวนี้2รายได้2.8 ล้านรายได้เท่ากันนะครับ1เดือนคืนทุนเหมือนกันนะครับ แต่ก็มี KS 3 KS แต่ก็มี KS อื่นนะครับ ที่ไม่ใช่ KS 3ด้วยนะครับ เพิ่งเปิดตัวเหมือนกันนะครับ ส่งก่อนด้วยนะครับ เป็น KS 2 KS 1 KS 0นะครับ 2DH 1DH แล้วก็ 100GH ตามลำดับนะฮะ ไปดูรายได้กันนะครับ ราคาก่อนนะครับ KS 2นะครับ 2,000 mH นะครับ รายได้นะฮะอยู่ราคานะครับอยู่ที่ 125,000 1,250,000นะครับ รายได้ 690,000นะครับหักค่าไฟแล้วก็เหลือ 680,000นะครับ 2 เดือนคืนทุนนะครับ KS 1นะครับ รายได้อยู่ที่1,000 mH นะครับ ราคา 690,000นะครับ รายได้อยู่ที่ 340,000นะครับ หักค่าไฟแล้วเหลือ 340,000เหมือนเดิม 2 เดือนคืนทุนเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีตัวที่เล็กๆ มินิมินิเสียงเบาๆนะครับ KS 0นะครับ 100 GH นะครับ 99,000นะ รายได้ 34,800นะฮะหักแล้วเหลือ 34,200นะครับ 3 เดือนคืนทุนนะครับ ใครสนใจก็ลองตัวนี้ก็ได้นะครับ ราคาเบาๆนะ แต่ก็ต้องดูตอนนั้นนะครับ ว่าส่งอาจจะมี late ได้นะครับ อาจจะส่ง late ส่งช้ากันก็ต้องทำใจนะครับ รายได้จะตกอะไรเงี้ยก็ต้องลุ้นกันเลยนะฮะ บอกเลยตัวนี้นะครับประมาณนี้ ต่อมานะครับเป็น K7 นะครับ K7 ตอนนี้ก็ปรับราคาลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ 6.3 6.3 GH นะครับ 6.3 TH นะครับรายได้นะไฟ 3,080 วัตต์นะครับราคาเหลือ 195,000นะครับ รายได้เดี๋ยวรายได้เดี๋ยวอัปเดตก่อน รายได้นะครับ เจ้า K7 นะฮะ ก็ปรับลงมา อยู่ที่373ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับ ก็อยู่ที่373นะฮะ เดือนละ 13,000 ต่อเดือนนะครับ ค่าไฟ 9,000 เหลือ 4,000 48 เดือนคืนทุนไม่หักไฟ 14.9 เดือนโรงไฟฟ้า 36 เดือนนะครับ ตัว 5,800 5.8 TH นะครับ ราคา 190,000 นะครับ รายได้ 11,900 นะครับ8หักค่าไฟ 8,000 เหลือ 3,000 55 เดือนคืนทุนไม่หักไฟ 15 เดือนโรงไฟฟ้า 41 เดือนนะครับ แล้วก็ CH6 CK6 นะครับ 135,000 นะครับ รายได้ 4,000 ไม่หักไฟ 34 เดือนเพราะไม่คุ้มค่าไฟนะ CK Box นะครับ ราคา 5,900 เป็นเครื่องบล็อกที่ถูกที่สุดนะครับ รายได้ 36 นะ แล้วก็ 164 เดือนคืนทุนนะครับ ไม่คุ้มค่าไฟเนี่ยประมาณนี้นะครับ เครื่องขุด Bitcoin Dogecoin คริปโตต่างๆนะฮะ วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจ inbox มาสอบถามมาคุยกันได้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Jay BitcoinMiner และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่นะครับ วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับ กับเครื่องขุดคริปโตเคอเรนซีสวัสดีครับ